สวัสดีครับอยู่กับช่องยูนิคกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวยูนิคจะ อ่าแพ็คขนม ไปแจกที่วัด
โอเค อ่ะ เริ่มเลยครับ
นี่ทำให้เป็นแบบนี้นะสิบอันนับสิบอันนะครับ อุ้ยผิดด้าน <laughs> แกะ แกะปากมันผิดด้าน ปากมันด้านนี้ ให้ทำอย่างนี้ ต้องทำให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ ให้ได้ใช้วิธีนี้เอาเลย เราวางไป นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า นับสิบ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่า วางไว้ครับ วางไว้เลย ถุงถัดไป
นี่เป็นไงล่ะ
อ่า โอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ยายซิล
เนี่ยครับแพ็คเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปแจกกันนะครับ นี่ เยอะไหม
<laughs>
ได้จ้าขอบคุณครับ
ให้น้องเออ ให้ไปสองอันเลย ครับ ครับ
กินเกี๊ยวหรือยัง
เอาเกี๊ยวไหมคะคุณลุง
เอาไหมเกี๊ยวนะ
ค่ะ